เขาไปที่เฮิรน ผู้ชื่อใบได้
เออเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้วแล้วเมื่อ
ป้าคือเพิ่นอายเลยจะเอาผัวแล้วบ่คือว่าอายคักอายแน่แท้
บ่มีใครเอาแล้วนะคอย สองเงินยังไม่ทันเมื่อคือว่าอยู่พุ่นคือว่า
สาวเงินนะบ่ อยู่เจพุ่นบ่
อยู่ใต้
อ๋อ
เขาเมื่อเลยได้ บ่เขาเมื่อแล้ว
ดังไผพี่น้องดังไผมีโอกาสได้มานำ อาจารย์เพชรไอซีพี่น้องมากินข้าวป่ามื้อนี้มาผ้าปลาอยู่หนอง
เฮ้ย
นี่ชาวบ้าน
เอาเชลเชล จอย เอากระซ้ำไปยังมาได้
<laughs>
อ้าวหากินแล้ววะ
โอ้ชาวบ้านหากินหลายพี่น้องเต็มหนองเลย ตอนนี้กำลังเฮ็ดกิน นี่ทีมงานนี่ กำลังเด็ดหัว เขาห้องเด็ดหัวยังก็
เจ็ดหัวปลาขาว
เด็ดหัวปลาขาวเนาะ เอาขี้ออกพร้อม นี่
ไปเอาแม่เอามาเย็นนะ มาห้องพื้นแล้วจังหน่อยแล้ว
<laughs> ห้องพื้นก่อนวะ
ห้องพื้นก่อนแล้ว
<laughs>
เย็นก้า สมัครลำเรา ตัวนี้บ่ใช่มันได้ตัวนี้นะ โอ้กระชานอยู่ใช่ดิแม่เอ้ย
กระซำบ่มีเนาะ อ้าวเมียเจ้าก็มาบ่
ผู้ เดียวชื่อเรื่องโกโห ปลามีเฮาเลยเบ้อเฮาได้ปลาขาวที่ได้น้อยเดียวนึงกับปลาคนเนาะน้อย
เออ
กระดุมมันถืออยู่ดอก บาท2บาท3บาท10ก็มีปลานี่
ปลาน้อยเนาะ
ปลาน้อยนี่
ดิกอย
บางนั้นไปเอากระซ้ำมันโตมันก็ มากินมาทีมงานเดี๋ยวนั่งกิน
ปลาน้อยนี่พี่น้องพอดีงามพอดีกอย ทีมงานกำลังเตรียม โอ้สาวบ้านยังหลายคนยังไม่ทันได้เมื่อเลยเนาะตามเบิ่งเนาะ
จอกเอามอกรถกูฮะ
ยังหลาย
มอกรถกูโพดจอกฮะ จอกไอ้ซักฮะ
นั่นสาวยังนะ ผู้หิ้วถังนะ
เฮ้ย
นี่ดิบังเด้ดินี่เสื้อสีแดงนะหิ้วถัง
เออ ลูกเพื่อนได้เมื่อส่งไอ้โอนหั่นล่ะลูกไอ้ของแก้ว
ไอ้
ตาโบ
สาบัวสาบัว
โบ
เออสาบัว
โบไล่
นี่กำลังนี่พี่น้อง
นี่เด้อกำลังปิ้งปลาเด้ออาจารย์ปิ้งปลาเด้อ
จานเพชรปิ้งปลานี่ ปิ้งปลาธรรมชาตินี่
ปลาธรรมชาติปลาหนอง
อันนี้ทีมงานเด็ดหัวได้2 ชั่วโมงยังบ่แล้วอยู่นี่
โอ้มันลายเกินเนาะ
เฮ็ดคักแท้เนาะ
โอ้ลายไม่ง่ายมันก็ผู้
เอ
โอ้
อตัว ปลาธรรมชาติพี่น้อง มีบุษะ
มีแล้วเพะสมุดแดง กุ้มนั้นแหละบ่หาหมูแดงบ่เห็นนะ
อ๋อ คัก
ผู้เช้าอะไรนี่
ฮะ
ผู้เช้าอะไรผู้เช้าไปชวนกินข้าวบ่
เออส่วนอยู่ ทางนี้แม่กินข้าวเนาะ เออ เอาเซินแซ่บเซินแซ่บแม่ ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
ได้พอกิน
ขออนุญาตได้แม่เด้อ ได้พี่น้องปลาขาว
ถ่ายไปให้เบิ่งเนาะ
ปลาขาวหอยอันนี้ โอ้มีหลายเนาะทั้งหอยหอยหอยใหญ่ ทางนี้เด้กินยังทางนี้ทางนี้กินปลาบ่
กินปลาแม่
อ๋อคือว่าจ้ำแจ้ววันนี้เพาะ
มันสุก
บ่ทันได้สุกเนาะกินท่าเนาะ อันนะกินท่า ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
กินบ่ไงนี่
อันนี้
สิก้อยได้มาเด้อมาก้อยเด้อเด้อ
เด็ดหัวเนาะเด็ดหัวกำลังก้อย นี่ปลาคอใหญ่ได้บ่ พูละโตเนาะปลาคอ
ปลาคอใหญ่น้องซะโพนดีเด้อนี่เด้อปลาคอใหญ่เด้อ
ที่อยู่คลองผิดตัวใหญ่
ฮะตัวใหญ่แท้นี่บ่อันนี้ของอ้ายบ่
ของน้องเคยอันของน้องชายแน่ของคอยนี่ของเพิ่นนี่ของเพิ่นเองมึงเนี่ยของเพิ่นเอง
นี่
ของเพิ่นเอง
ปลาดุก ปลาดุกและปลาคอพร้อม ก็บ่ใหญ่เนาะปลาพอดีงามเนาะปลาคอกะ
พอดีแซ่บ
พอดีแซ่บ
มาโฮมงานนำเด้อ
อันนี้บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยคือแบบ เห็ดมืดแท้ๆอันนี้
อายกล้อง
ฮะ
เพ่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 ใหญ่นะเพ่เพ่
ป้าพี่น้องหลายแท้ นี่
บีนี่ระเบือได้ตะเก้าเต็กบ่ได้ได้
บ่
เก้าบ่มี
ปลาคอพี่น้องปลาคอหน้าปลาคอธรรมศาสตร์
พ่อก็สิมีกุ้งมีเนียวสิมากินข้าวพี่กับกุ้งเนียวกับบ่มี
เออ
ตะเก้ามีกุ้งมีเนียว มีแม่นกับเต้านะ ปีนี้บ่มี
มันยังนะ
โต๊ะแต่ผู้สาว
เล่าบ่
เอาได้บ่ เด้ออาจารย์เอาคนเด้อ เออ
ปลดหมวกบ่ได้แล้วว่าสิเจ้านี่เห็นหน้าท่านนึงบ่ได้บ่ ปีนึงท่านนึงสามาเนาะมา ยินแต่เสียงปาก
น้องไฟเอ้ย
แบบเป็นกีฬาอะนะ
ปลดเอาดูหั่น
หน้าคนไหนนะ
กินบ่ได้
น้องไฟ
เอ้ยก้อยปลาก่อนแม่ยังคาข้าวลุงเพชรเอ้ย
ยอมแล้ว
ก่อนยังคาข้าวน้ำ มีโอ๊ตญาติลูก
ทานด้วยลุงนะเอาเลยยังลุงนะ
ลุง
ลุงแล้วนะเลยยัง
เด้อ ยังไป
เม้นคอยเห็นไหม
เออเจ้าบ่หัน
แม่น
เอ้า
ตัวจริงเนาะ
บ่คือได้
ได้เนาะตัวจริง
บ่คือเนาะมันแตกต่างหลายได้
ตัวจริงไม่ขี้ร้ายเนาะอยู่หันพัด
บ่ตัวจริงงามตัวจริง
ตัวจริง
วันนั้นล่ะเพราะว่าให้ไปหาโต๊ะผู้ชายไปนั่นน่ะ ภายก็อยากได้งามคือเดียว
<laughs>
เข้าเลย
ใช้ถึงเงินมานะ
โอ้ฮอดแล้วบ่มาปีนี้เป็นไงก็
อันเนี้ยเอ้ยเฮาระบ่จื้อซ้ำ
ฮะ ไปบ่ลง ได้ปีนึงปลาขาวน้อยฮะ โอ้พระได้ปลาขาวใหญ่นี่
เด้หัวหน้า
บ่เพิ่นโอ้เพิ่นนี่มานป่า
มาน
เฮเราเฮมานได้
เฮมานบ่คนมาน
เฮมานได้คน
เออ
ได้อยู่
ที่ต้นมานป่าแล้วเพิ่นเอ็นหน้ามันเข้า
<laughs>
ไปไปพูดมันนี่ไปให้ผู้เฒ่าพูดมันนี่
เป็นตาแซ่บใช่พี่น้อย โอ้ทีมงานนี่ไวว่ากินแล้ว เอาเซินแซ่บเซินแซ่บ
เอาได้บ่
อยู่ใช้พิมพ์งานนี่สบายดี
อยู่ผู้สบายดี โอ้จัดการละ
จัดการเลย
เออไปเบิ่งได้เขาไปชายแน่ผมช่อยอยู่ผู้
เอารอบสองบ่นี่ รอบสองรอบสามบ่ ซอยอีกบ่นี่ฮัน
ช่อยอยู่นี่นะ
เออเคียงแล้วบ่นี่
เคียงแล้วล้างคักแล้ว
คักละคักละ
ล้างคักแล้ว กำลังซอย
บีบมานะตัวน้อย
ตัวน้อยบีบเอาบ่
บีบมานะเชียว
เออ ตัวใหญ่ เอาสามต้นเนาะตัวนึงเนาะ
โอ้คัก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 กินเอา ทีมงานเขา ป่าธรรมศาสตร์พี่น้อง
เอามาโมหาเที่ยว
อันนี้สิเป็นดอกพี่น้องพี่น้อง น้องอยู่ที่บ้านโพนาดีพี่น้อง แม็กซ์เป็นทีมงาน
น้องซาพูนาดี น้องซาบ้านพูนาดี
มาแม่โทรตัวไหนเว้ย
ซื้อน้องบ่น้องทราบอีกบ่
เออ น้องซาบ้านโพนาดี ทุกครั้งสองคำเดือนสาม
มันบ่เบิดแล้วจ้ะ
ทุกปี
ทุกปีเลยเนาะ
ทุกปีสองคำเดือนสามเดือนสามเอาไม้สองคำ
ถือว่าฮอดควบและผ้าเนาะ
ใครได้ปลาโค ใหญ่ ก็ไปงานหัวปลาโคมืออื่นเดือนสาม
เอ้า
เออ งานปลาโคมืออื่นนี่เขาเชียบข้างในได้สามตัวนี่มืออื่นก็งานต้มล่ะ
นั่นนะ
งานหัวปลาโคเลย
ตามกันแล้วก็
บ่เชื่อตัวผู้
โอ้ มีการงานฉลองอีกบ่ต้มปลาข้ออีกบ่
พี่กายนี่ก็ลือตายว่ะพี่กายนี่ก็เลยเจียวมึงได้เลยว่าพี่กาย
นั่นแหละงานหัวปลาข้อแหละปีกาย
เจ้าได้จักโตซะ
คอยได้ตัวนึงคอยกัน
บ่ได้งานบ่ตัวเดียว
งานทีเดียว ไปตัวลายก้อนแล้วก็ไปตัวน้อย
ภรรยาของเพิ่นก็หัวฮ่าๆรถ
ตัวน้อยกัน กองบ่
ภรรยากันปกหน้าปกตาโอ้ยาแต่เห็นเนาะ
เอามาโมฮะ
กำลังตักโอะอยู่นี่
ไอ้เที่ยวฮดกูปฏิกูสิคัน ล้างอีกก็แล้วนะเชียวเนาะ
แม่เฮ็ดแกงบ่นี่
เออ
เออเก่งจะคนนี่แม่
สอง
สองลูกนี่บ่
สองลูก
เออแม่อยู่บ้านเลย
บ้านเด่นน่ะดีนี่ล่ะ ด่าที่ไหน นานเห่านี่
มานะไผแม่ มานั่นนี่บ่
ย่างมาได้
ย่างมา บัดเมื่อขึ้นรถเมื่อแล้วบัดเมื่อ
อ้าวบ่มีรถมือ
เด้หลายเลยหลายคนแถวนี้พอนะเพิ่นเมื่อ
ย่างมือละย่าง
มาได้เช้าหุ่นบ่
มาตามหลังเขา
ใช่ป่าแม่ได้หลายอยู่บ่
หลายอยู่นี่พอได้กิน
เบิ่งล่ะ ได้อยู่ดิอู้ปลาคอก็ได้อีกนี่
ไปทางไหนเพิ่นให้เข้าลักปลานี่
สองตัวเนาะ ทางนี้อีก อันนี้
ค่อยตัวนี้
ของเจ้า เก่งเนาะล่ะเนาะ
ผู้สาวนะ
เข้าได้นะ เพิ่นมื้อหน้าลูก
เก่งหลายเก่งหลาย แม่ซ้อนบ่ตึกกระดุงแม่
กระดุงแม่ตึกกระดุง
มามาอาจารย์
สบายดี ปบแล้วบัดนี้สาวอายบัดนี้ สิกลับแล้วบ่
มามาลุงเพชร
มา อ้ายพัดจะหายแห้งมึงว่า
อีโพเมื่อแล้ว
แล้วเข้ากูก็บ่กินน่ะบ่กินยานะตัวเอา
อีโพไม่ลงเหรอ
ไปลงเลย
ได้ผู้เพชรแบบว่า
บ่ได้
อ๋อพี่น้อง หลายคน อายได้อยู่บ่ ได้
บ่ได้ไปลง
ไปลงบ่ บ้านโพนาดีเนาะ โพนาดี บ้านโพนาดี หลายหมดบ้านเลยพี่น้อง
เอามาดิ ผู้ถ่ายไปทางอัน มาถ่ายเอาผู้สาวกินข้าวแน่
เดี๋ยวสาวอายเด้ เมื่อมาละผู้อื่นนะ เมื่อมาละผู้อื่น บ่ ใจบ่ เมื่อละคือรถจักรมา
บ่
กินเลยกินเลยบ่ต้องอายได้ อันนั้นเป็นสาวยังนะฮะ ลูกสาวเจ้าบ่ สองสาวเลย
บ่เนี่ยน้องแม่
ผู้นี้ชื่อฮู้จักอยู่ผู้นี้เคยถ่ายเอาลาวอยู่ คนงามไม่ได้
ทำไม่ง่ายรถผู้สาวกัน
กินเลยกินเลยบ่ต้องอายอายได้
ไอ้กองย่างดอกเฮ็ดทำง่าย
เอาไปกับพี่น้อง น้องสาวเพิ่นกินข้าวอยู่ เด้ได้หลายบ่ป่าเนาะ
ได้หลายเติบ
ฮะ
ได้หลายเติบ
ใส่ของป่า ไกลแท้ อยู่นำแม่ ผู้ใดแม่เจ้า
แม่สิงาม
ผู้ใดแม่เจ้า ได้หลายบ่ป่า ใช้ได้หลายบ่ปลานะ
บ่ได้หลายได้หลาย
เดี๋ยวเดียวพอได้เจียวอยู่บ่ โอ้ได้เจียวอยู่เนาะ ใช้ของน้องได้หลายบ่
เด้ของน้องกะ
โอ้ตัวใหญ่เทของน้อง เพิ่นซ่อนเลยเนาะเพิ่นซ่อน
มากินข้าว กินข้าวกินข้าวว่านะ
เอาเลยเชิญเซฟเชิญเซฟ เชิญเซฟเชิญเซฟ เอา
กินข้าวอยู่ฮะ
โอ้หลายวงเนาะคือสิเซฟมื้อนี้เนาะตามเบิ่งเนาะหลายคนเนาะ หลายคนคือสิเซฟ
แซ่บแซ่บ
เอา ดูแล้วเนาะไปกินข้าวปลาตามเบิ่งเนาะ คือสิม่วน หลายคน ไทเฮือนมาเลยบ่นี่ฮะ ไทเฮือนมาเลยบ่
แม่นล่ะ
ลูกหลานเนี่ยไทเฮือนละทุกคนหลานไทเฮือน
ไทเฮือนทั้งหมด ก็ปิดหน้าเท่านั้นละว่าดิโรดปู่ปิดข้าวแกง
เอาเซฟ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 
ที่เขาอยู่บ่
โอ้พี่น้อง หมดขนาดลายมดบ้านแล้วพี่น้องมดบ้าน บ้านโพนนาดี ทางไหนนี่ ฮะ ไปห้องเอาเนาะ
เข้าไปที่เฮิรนผู้ชื่อใบได้
เมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้วแล้วเมื่อ
ป้าคือเพิ่นอายเลยจะเอาผัวแล้วบ่คือว่าอายครับอันนี้แท้
บ่มีใครเอาแล้วนะคอย สองเงินยังมาทันเมื่อผัวอยู่
สาวเงินนะบ่อยู่เจพุ่นบ่
อยู่ใต้
อ๋อ
เขาเมื่อเลยได้บ่เขาเมื่อแล้ว เขาสิเมื่อแล้วได้
น้องคือรถไถได ผู้รถไถนี่บ่
บ่เดี๋ยว
กำลังกินขอบใจขอบใจ ขอบใจ ขอบใจก็กินเลยกินเลย
เอาก็
เอาเร็วเลย
ถ่ายละบัน
ถ่ายแล้วถ่ายเอาสาว ตุ้ย ตุ้ยตุ้ย คันนี้บ่มือน้อง สิไปหาอยู่เฮือนเด้อบ่ได้เซ็ตหาได้
ไปเฮือนผู้ชื่อใบนะ
ซื้อใบ เออเออ
อาบน้ำ
เออเออ